ไม่รู้จักเบญจขันธ์ชื่อว่ามีอวิชชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนกล่าวกันว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้ ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และบุคคลชื่อว่ามีอวิชชาด้วยเหตุเพียงไรเล่าพระเจ้าข้า ภิกขุ ในโลกนี้บุตุชนผู้ไม่ได้ยินได้ฟังย่อมไม่รู้จักรูปไม่รู้จักเหตุให้เกิดของรูป ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของรูป ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของรูป เขาย่อมไม่รู้จักเวทนา ไม่รู้จักเหตุให้เกิดของเวทนา ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของเวทนา ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของเวทนา เขาย่อมไม่รู้จักสัญญา ไม่รู้จักเหตุให้เกิดของสัญญา ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของสัญญา ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญา เขาย่อมไม่รู้จักสังขารทั้งหลาย ไม่รู้จักเหตุให้เกิดของสังขารทั้งหลาย ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของสังขารทั้งหลาย ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสังขารทั้งหลาย และเขาย่อมไม่รู้จักวิญญาณ ไม่รู้จักเหตุให้เกิดของวิญญาณ ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของวิญญาณ ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของวิญญาณ ภิกขุความไม่รู้นี้เราเรียกว่าอวิชชา และบุคคลชื่อว่ามีอวิชชาด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล